พระองค์เป็นแม่ฟ้าแม่แห่งชาติ เป็นมิ่งขวัญประชาราษฎร์ทุกแห่งหน พระคู่บุญบารมีองค์ภูมิพล เป็นสีแห่งภูวดลชนชาติไทย ขอเทวาปกปักบรมนาถ เคียงคู่ราชตลอดรัฐโกสินทร์สมัย ให้พระองค์สุขเกษมเปรมฤทัย ผองเพศภัยมาลายสิ้นมิยินยน ฉลองชัยเฉลิมชนมพรรษา ไทยทั่วล่าแซ่ซ้องเฉลิมศรี สรรเสริญทูลเทิดเกล้าสดุดี พระเกียรติก้องมหาราชินีศรีภูมิไทย ด้วยสำนึกพระกรณีที่ประสิทธิ์ ไทยทั่วทิศจิตน้อมนำกุศล ถวายเป็นพระพรชัยบาทยุคน สิริชนมายุยิ่งยืนนาน สิบสอง สิงหาเวียนมาครบ วนบรรจบ แปดสิบสาม มงคลสมัย สิริกาบบาทธุลีถวายชัย ให้เทิดไท้พระแม่จงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวิเชียรพุทธิวิญญู ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วย ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดสระบุรี